สวัสดีสวัสดีสวัสดีนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Euro Truck Simulator สอง นะครับ ก็เออไม่วันนี้ไม่ได้มาเลี้ยงวัวนะครับ ดู กราฟิกวัว <laughs> เออกราฟิกวัวตลกมากนะครับ กับพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ คนเลี้ยงวัว เอออ่าเดี๋ยว security นะครับผมต้องให้ security นะครับมาเฝ้าวัวนะครับ เพราะว่า วัวนั้นก็แพงนะครับ โอเคนะครับ นอกเรื่องกันไปแล้วนะครับ วันนี้มีรถคันนี้นะครับเป็น แมนนะครับ ที จี เอ็กซ์ นะครับ Induction นะครับ Dodge Induction อ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ Dodge Induction นะฮะ คันนี้นะครับ เตี้ยนะครับ เตี้ยแล้วก็สวยนะครับ มีไฟสีฟ้านะครับ ตัดหมอกสีฟ้าแล้วก็ไฟบนกระจกมาให้ด้วยนะครับ เป็นสไตล์บราซิลนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเสาอากาศนะฮะสี่ตัว ด้านหลังอีกครับ เสาอากาศด้านหลังอีกนะฮะสองตัวนะครับ ก็ เป็นหกตัวด้วยกันนะครับ <laughs> เสาอากาศหกตัวนะครับ แล้วก็ วันนี้ผมใส่ล้ออ่า แอล เอส วี Pack มานะครับ ก็สวยนะฮะ มีตุ๊กตามิชลินด้านหลังตรงนี้นะครับ รถคันนี้สวยแล้วครับ แล้วก็ หน้าเตี้ยนะครับ หลังยกนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น หกคูณสองนะครับ ล้อหลังมันก็จะเอาขึ้นลงได้นะฮะ กดตัว U นะคุณผู้ชมนะครับ โอเค เนี่ยหล่อมากนะฮะ แล้วก็ภายในเนี่ยนะครับเขาทำมาสวยเลยนะครับ เป็นตกแต่งมาเรียบร้อยนะครับเนาะเขา เฟอร์นิเจอร์เนี่ยคือหุ้มเบาะอะไรมาเรียบร้อยนะครับนะฮะ สวยมากนะครับ ชุดเบาะเนี่ยนะครับ แล้วก็เกจนะครับ หน้าปัดตรงนี้ดูเหมือนจะ แตกต่างไปจากเดิมนิดนึงนะครับ หรือเปล่านะฮะนะครับ น่าจะแตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่า หรือว่าผมไม่ค่อยได้ขับแมนเนาะ ก็สวยงามนะครับ ภายในก็สวยงามนะครับ เสียง ผมได้แปะลิงก์เสียงไว้ให้ด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับ เสียงก็หล่อๆเลยนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้แหละนะฮะ นะครับ วิธีติดตั้งและดาวน์โหลดก็ไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ ไม่ยากง่ายนะครับ ไม่ง่าย ไม่ยากนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะ โอเคนะครับ ไปดูกันเลยครับ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ วิธีดาวน์โหลดนะครับ ก็ผมได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็จะมีสองลิงก์นะครับ อ่า ก็จะมีตัวรถนะครับ เป็น MAN TGX นะครับ DOS induction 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 ไอ in in อะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะเนาะฮะ ดาวน์โหลดไปครับผม อันนี้เป็น media file นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ แล้วอีกไฟล์หนึ่งนะครับ เป็น mod เสียงนะครับ mod เสียงอันนี้ผมได้ลงไปแล้ว แล้วก็ผมจะลงให้ดูด้วยนะครับเนาะ โอเค กดดาวน์โหลดครับ ขนาดไฟล์อันนี้ สามสิบหก เมกะบิตนะครับ รอสักครู่นะ ครับ อันนี้คือผมเคยโหลดแล้วนะครับ มันเลยมีวงเล็บหนึ่งนะฮะ ทีนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จทั้งสองไฟล์นะครับ ทีนี้นะครับ ขอเช็คดูก่อน อันนี้เป็น WinRAR อันนี้ก็เป็น WinRAR นะครับ อันนี้เราจะไม่ลากใส่โดยตรงนะครับ โอเค เราเปิดโฟลเดอร์ mod ขึ้นมาก่อน Document ครับผม อ่า Euro Truck ครับ mod ครับผม ทีนี้นะฮะ ให้คุณผู้ชมใส่ไฟล์เสียงเข้าไปครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ใช้ไฟล์ เอส ซี เอส ก่อนนะฮะ ไฟล์ เอส ซี เอส นะครับ ที่อยู่ข้างในนะฮะ อันนี้ของผมมันมีอยู่แล้วก็ replace ไปนะฮะ replace นะฮะ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นไฟล์รถนะครับ อ่า มันมี skin ด้วยนะครับ ก็ใส่ทั้งสองไฟล์เลยนะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เข้าเกมได้เลยนะครับ คุณผู้ชม อ่ะ ทีนี้นะครับ พอเข้าเกมเสร็จก็ไปตรง Mod Manager นะฮะ อ่ะ มีสองตัวนี้เลยนะครับ Man นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น skin นะฮะ อืม อีก อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น mod เสียงที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าของคุณผู้ชมเพิ่งลงเนี่ย ก็จะอยู่ด้านบนเลยครับ จะอยู่ด้านบนแถวนี้เลยนะฮะ ของผมนั้นลงไปไว้นานแล้วล่ะนะครับ มันก็อยู่ด้านล่างเนาะ อืม mod ล้อผมจะใส่เป็น แอล เอส Wheel Pack แล้วกันนะครับ เนาะ อันนี้ผมก็จะแปะไว้ให้ด้วยนะ โอเค นี่ก็เข้าเกมครับ อ่ะ ทีนี้นะฮะ พอเข้าเกมเสร็จนะครับ คุณผู้ชมไปตรง Truck Dealer เลยครับผม อืม โชคดีที่ผม อ่า เปิด Shop Man ไว้นะครับ ตรงนี้ไม่มีให้นะครับ ไม่มี Mod Dealer มาให้เนาะ ก็ไปตรง MAN ตรงนี้นะครับ เออ แต่มันอยู่ มันอยู่ส่วนไหนของ ของ ของ map เนี่ย จะเลยแล้ว ก็ map กว้างนี่ก็แย่ แย่หน่อยนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ้า เจอไหมเนี่ย อ๋อนี่ เข้าไปนะครับ เป็นตัวแรกเลยนะครับ ที จี เอ็กซ์ เอ้ย ที จี เอ็กซ์ ถูกแล้วล่ะนะครับ อันนี้ยูโรหกนี่ไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นตัวแรกเลยนะฮะ ตัวแรก ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราลองแต่งดูครับผม อืม อันนี้สูงไปนะครับ ผมเอากลางๆแล้วกันเนาะ มาดูแคสซีฮะคุณผู้ชม แคสซีนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีคำว่า อ่า เอส ยู เอส พี นะครับ ผมเอาเป็น เอส ยู เอส พี แล้วกันนะครับ อันนี้มันน่าจะเอาล้อหลังขึ้นได้นะ แต่ผมว่า เออ มันก็สวยดีนะ เทียบไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาค่อยมาเปลี่ยนนะครับ ผม ผมชอบให้ด้านหลังมันยกนะ มัน มันเท่ดี <laughs> ผมชอบแบบนี้นะครับ หรือคุณผู้ชมจะใส่ หกคูณสี่ เอส ยู เอส พี ไปเลยก็ได้นะครับ อืม ผมเริ่มไม่ค่อยชินกับมุมกล้องนะครับ มันเปลี่ยนไป โอเค ทีนี้มาดูเครื่องยนต์นะ เอ่อ เครื่องยนต์นี่มีตั้งแต่ สามสองศูนย์ นะครับ ถึง หก อืม ไม่รู้ว่ามันจะต่างกันยังไงนะ D D ศูนย์หก D ศูนย์ D สอง เนี่ย D สอง เครื่องยนต์ D สอง มาเลย ผมเอาเป็นตัวนี้แหละนะครับ แรงสุดเลย มี สิบหก speed ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ อืม เกียร์ก็เดิมๆนะครับ หกสิบสอง สิบหก นะฮะ อ่ะ ภายในแล้วครับ โอ้ ดูเหมือนว่าภายในเขาจะทำมานะครับ ตกแต่งภายในไม่ด้วยนะ สวยมากเลยนะฮะ เออ exercise เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ standard ก็ ก็ ก็ดีนะฮะ เอาเป็น standard ก็ได้ครับ มาดูสีบ้างฮะ อันนี้น่าจะเป็นปริ้น เออ skin ของ map นะ ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับรถนะฮะ น่าจะไม่มีแล้วล่ะนะครับ อืม ปริ้นเขาไม่ได้ทำมาสวยหรูอะไรนะฮะ ผมจะใส่เป็น Custom Metallic แล้วกัน วันนี้ขอผมเป็นสีแดงแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นรถแมนเนี่ยผมชอบสีแดงนะฮะ วันนี้ขอ ขอเป็น เป็นสีแดงอีกแล้วนะครับ <laughs> อืม เงานี่ออกแบบ โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค เงาเงานิดนึงนะครับ เงาขาวๆนะฮะ โอเค ทีนี้ไม่รู้ว่าล้อนี่เขาเดิมๆเขาจะมีให้หรือเปล่า อืม ไม่มีนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาแต่งล้อเอา มาดูชิ้นส่วนต่างๆก่อนนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็ ไม่ใส่ดีกว่านะ มันเตี้ยอยู่แล้วนะครับ ปลายบราซิลครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรแต่งเลย ตรงนี้ล่ะ เออ มีตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเสาอากาศนะครับ แต่ดูว่ามันโค้งเข้ามาด้านในครับ โอ้ แปลกดีนะ เพิ่งเคยเห็นนะครับ เสาอากาศโค้งเข้ามาข้างในเนี่ย ปกติมันจะยิงตรงขึ้นมานะครับ อันนี้มันจะโค้งๆขึ้นมาข้างในหน่อยนะฮะ ดูจากตรงนี้ <laughs> เออ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ป้ายครับ ป้ายคนขับ อันนี้สติกเกอร์นะฮะ นี่ก็สติกเกอร์ อันนี้ล่ะ ฟิล์ม สติกเกอร์ครับผม เอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ นี่คืออะไรไม่รู้ น่าจะอยู่ข้างในนะครับ นี่โคมไฟครับผม โอ้ ตรงนี้มีไฟด้วย สวยครับ มีไฟตัดหมอกสีฟ้าด้วย จับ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  อืม สวยสวยสวย พินนะครับ ตรงนี้ ขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึง อันนี้ใส่เป็นป้ายครับผม อืม เออ ตรงนี้ก็แจ่มเหมือนกันนะฮะ เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ดิ บังไป ขึ้นมาข้างบนหน่อย ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ตรงนี้ผมจะใส่เป็นตุ๊กตานะคุณผู้ชมนะครับ ตุ๊กตานี่เป็น ดี แอล ซี นะฮะ ไม่เกี่ยวกับมอดเนาะ อันนี้น่าจะเป็นแตรนะครับ ด้านข้างตรงนี้ โอเค แตรเอาเป็นสีดำแล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้ล่ะ อันนี้ไม่ใส่ครับ ไฟฉุกเฉินไม่ใส่ ประมาณนี้นะฮะ มาตรงนี้ใส่โครมเข้าไป ตรงนี้ ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ อันนี้ล่ะ โอ้ สเก็ตครับผม เด็กสเก็ตนะฮะ <laughs> ถูกใจเด็กสเก็ตมาก อืม ตรงนี้น่าเป็นเสาอากาศนะครับ โอ้ สวยเลยนะครับ ตรงนี้ล่ะ ถังน้ำมันนะครับผม โอ้โห ตามสไตล์เลย อืม สวย มีตุ๊กตามิชลินด้วย อย่าบอกนะว่าเวลาเปิดไฟตาแดง นั่นไง มาเลยเชียว มีบังล้อด้วยฮะ ท่อครับผม โอเค ประมาณนี้ เอาแล้วไม่มีถังน้ำมันให้เหรอ อ๋อ น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ ท่อเหมือนกันครับฝั่งนี้ มาครับถังน้ำมันครับผม โอ้ ถังน้ำมันเป็นแบบเหลี่ยมนะ ผมเอาแบบเหลี่ยมแล้วใส่ปิ้นเข้าไป ท่อผมเปลี่ยนดีกว่า เอาเป็นสามอย่างนี้นะฮะ สวยดี อันนี้กันล้อนะครับ แล้วก็ข้างหลังแล้วฮะ มีอะไรบ้าง บังฟงบังฝุ่นล่ะ เออ โอเค อันนี้ป้ายทะเบียน อันนี้น่าจะเป็นบังฝุ่นนะนะ ตัวหนึ่ง ใช่แล้ว มุมกล้องมันชอบหันนะครับ มันชอบหมุนนะฮะ ใส่เป็นแมนแล้วกันนะครับตรงนี้ อ่ะ โอเค น่าจะเสร็จละนะครับ เดี๋ยวผมมาดูภายในก่อนนะครับ ค่อยไปแต่งล้อเนาะ เดี๋ยวล้อเราไปแต่งทีหลังได้ อืม standard สวยกว่านะครับ อืม อันนี้ล่ะ อันนี้ข้างนอกนะครับ เสาอากาศ เรดิโอ อันนี้น่าจะเป็นชุดตกแต่งภายในเนาะ ภายในนี่ต้อง มี ดี แอล ซี ตกแต่งภายในด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ถ้าติ๊กไปก็บั๊กแน่นอนนะครับ ถ้าใครไม่มีนะ หรือจะใส่เป็น ซิส นะครับ ซิส เมกาแพ็ค ก็ได้นะครับ แต่ผมจะไม่ใส่นะ ผมไม่ใส่ ผมใส่ เดิมๆนี่แหละนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไฟหรือเปล่าเนี่ย เออ มีไฟตรงกระจกนะครับ สวย อันนี้เป็นผ้าม่านครับ ผ้าม่านนี้น่าจะเป็น ดี แอล ซี นะครับ ผมไม่ใส่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวกลัวมันจะบั๊กเอานะ ตรงนี้ก็ หมดแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วเนาะ โอ้ ตรงนี้นะครับ พกถังดับเพลิงนะครับผม คนไฟแรงนะครับ ต้องมีถังดับเพลิงนะ <laughs> มา ทีนี้ น่าจะหมดละนะครับ ผมขอ แต่งล้อตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ แอล เอส V Pack นะครับผม อันนี้เวลาแต่งล้อผมจะเป็นทำเป็น Time Lapse ให้นะครับ ผมจะไม่พูดนะครับ ก็ แอล เอส View Pack นั้น ผมได้สอนโหลดแล้วนะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ด้านล่างเนาะ ก็ไปดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกก่อนนะครับ ว่าจะใส่แบบไหนดีนะฮะ จะสวยนะฮะ โอเคเนาะ ขอแต่งก่อนนะครับ ตรงนี้สักครู่สักครู่นะฮะ อ่ะโอเคนะครับคุณผู้ชมผมก็ได้แต่งล้อเสร็จแล้วนะครับวันนี้ขอเป็นล้อแบบเรียบๆนิดนึงนะฮะ ไม่ใส่สีสันใดๆนะครับก็ทีนี้ก็ซื้อได้เลยนะครับ กดซื้อเลยครับผม โอเคเสียงใช้งานได้ปกตินะครับผมขอเปิดกระจกนิดนึงนะ โอ้สวยสวย เออล้อด้านหน้าตรงนี้ผม ล้อด้านหน้าตรงนี้ผมเลือกผิดนะครับผมไปเลือกเคลือบเงานะฮะก็เดี๋ยวผมไปเลือกให้มันเป็นสีดำๆแบบ ด้านหลังตรงนี้มันจะสวยกว่านะ ฮะเดี๋ยวผมค่อยไปเปลี่ยนนะครับ โอเคเนาะก็น่าจะใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดไฟฉุกเฉินหน่อยกดตัว โอ นะครับผม นี่ไฟสีฟ้าก็ตัดหมอกก็จะออกมานะครับแล้วก็ไฟตรงกระจกก็จะออกมา ครับน่าจะน่าจะใช้งานได้ปกตินะฮะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องก่อน ลองไฟหน้าอะไรด้วยนะฮะ เออสวยดี โอเคใช้งานได้นะครับ ปัดน้ำฝนไฟฉุกเฉิน โอเคใช้งานได้ ไฟท้ายล่ะ โอเคเยี่ยมนะครับก็ เออไฟตรงตุ๊กตาก็ถ้าถ้ากดตัว โอ มันก็จะมันก็จะติดนะครับโอเคเนาะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับรถ MAN TGX คันนี้นะครับสไตล์บราซิลนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่า ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับรถคันนี้ก็เหมือนจะลงไปแล้วแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามเก้า นะแต่วันนี้เป็น หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับโอเคนะครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับมีรถสวยๆเจ๋งๆก็จะเอามาลงอีกนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ